เชิญกราบพระบูชาพระพร้อมกับสมาทานศีลเป็นลำดับต่อไปนะครับ วา พุทธังภะคะวันตังอะภิพุทธัสสะ อิมินาสกาเรนะ กาเตชวันโต ธัมมบูชา
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ปฏิคันหาตุ ผ้ากฐิน กับทั้งบริวารนี้ของข้าพเจ้าทั้งหลาย รับแล้วจงกรานกฐิน ด้วยผ้า
ปะทวิโภกะเร อภิเส เก เดี๋ยวดูได้ช่วยกันได้จัดผ้าไตรนะพระรับแล้วก็เอาไปเรียงได้ดี นะครับเดี๋ยวดูช่วยกันนะที่เดฟนะเดี๋ยวผู้ช่วยเออ เอาวางเอาละอาโมทนาสาธุ นะ
มีพระบรมพุทธานุญาตทรงตรัสไว้ว่าให้พระสงฆ์บรมพุทธานุญาตได้ และมีพระอรรถกถาจารย์ผู้รู้พระบรมพุทธาธิ
อิมานิ
คนละพ่วงสองพ่วงช่วยกันช่วยกันเออ อ่ะโอกาสยกมา นะมาเป็นประธาน นะพร้อมด้วยท่านสทเอมอรแตงไทย นั่นสทภัทรกรกำลังมากแล้วก็อีกหลายคนหลายท่าน นะทางด้านคณะกรรมการก็มีคุณหมอจรูญสุวรรณพงษาซึ่งเป็นไวยาวัจกรวัจจุก สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถา